สวัสดีครับพบร้านช่างเต๋านะครับ วันนี้นะครับมาจัดโปรโมชั่นนะครับ เครื่องสแกนนะครับ จัดโปรโมชั่นปีใหม่นะครับ จากปกติราคา หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ เหลือแค่ แปดพัน บาทเองครับ ใครยังไม่มีนะครับ รีบมาหานะครับ ตัวนี้ ก่อนที่เจ้านะครับครอบฝากำลังจะเขย่านะครับ ให้เรากดปุ่มซ้ายนะครับ เพื่อล็อกระยะนะครับ พอเจ้าเขย่าเสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่มขวานะครับ อ่ะเครื่องสั่นสองทีนะครับเครื่องสั่นสองทีนะครับ ให้เล่นต่ำนะครับ ครับ สามสามเอี่ยวนะครับ เป็นต่ำเอี่ยวนะครับ หน้าลายเล่นได้นะครับ จานอุตุเล่นได้ลูกเล็กเล่นได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะ พอเขย่าไปแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มขวาเพื่อสแกนนะครับ ไม่ต้องกดปุ่มซ้ายแล้วนะครับ อ่ะเครื่องสั่นยาวนะครับ เครื่องสั่นยาวเนี่ยเขาให้เราเล่นสูงทางสูงนะครับ เปิดดูครับ ห้าหกมาแล้วครับ แต่สูงแต่ต่ำไม่เป็นไรนะครับ จะขอให้หัวเครื่องตรงนะครับ ตรงเดียวพอนะครับ ระยะได้ไม่เกินสองเมตรนะครับ ให้เรากดปุ่มขวาครับ อ่ะสั่นสองทีนะครับ ให้เราเล่นต่ำนะครับ โอเคครับ เป็นสองต่ำนะครับ จัดโปรโมชั่นช่วงปีใหม่นะครับ ปกติราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ เหลือ แปดพัน นะครับ ใครยังไม่มีนะครับ รีบมาหากันนะครับ ตอนนี้ จัดโปรโมชั่นถึงปีใหม่เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นไม่มีแล้วครับ ราคานี้ ขอบคุณครับ